เห็นที่อยู่ตรงหน้ากันไหมฮะ นั่นคือ Thunderjaw นะฮะ เจ้า Thunderjaw นี้เป็น mini boss ที่ผมล้มมันได้ยากมากๆเลยนะ ตอนต้นเกม ผมตายเป็น 10 10 รอบเลยกว่าจะเอามันลงได้ แต่ตอนนี้ผมมีอาวุธพิเศษนะ ผมหลังจากที่ผมไปทัวร์ฝั่งเหนือของนอร่าเป็นชนเผ่าน้ำแข็งนะผมก็ได้ปืนกระบอกนี้มา ซึ่งเป็นปืน freeze นะเป็นปืนที่ใช้แช่แข็งเจ้าพวกนี้โดยเฉพาะ แผนของผมวันนี้ก็คือผมจะยิงปลดอาวุธของพวกมันก่อน ของเจ้านี่ก่อน โดยใช้ปืนปลดอาวุธตัวนี้เป็นปืนสลายเกราะนะฮะ ผมจะปลดเจ้าป้อมปืนใหญ่ 2 อันนี้ลงมา แล้วก็ freeze มันแล้วก็ยิงด้วยปืนของมันเอง โอ้โห แค่พูดนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่รู้จะทำได้ไหม แต่ต้องลองนะ ของแบบนี้มันต้องลอง อื้อหือน้องยังไม่เห็นเรา เปิดเลยฮะร่วงลงมาแล้วหนึ่งกระบอก พออีกกระบอกหันซ้ายมาร่วงไหมกระบอกบนด้วยหลบไปหนึ่ง step freeze นะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง ยังมีปืนหน้าอยู่ มันยังมีปืนหน้าอยู่รอไปใกล้ๆปืนก่อน มา เอาไง เอาไงไอ้หนู จะเล่นท่าไหน เอ็งไม่มีปืนหลักแล้วนะ เฮ้ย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 อื้อหือเล่นอย่างนี้เหรอ freeze ฮะ นี่ฮะ freeze เลย โอ้โห แข็งเร็วมาก บอกเลยว่าแช่แข็งได้เร็วมาก แล้วก็ยิง เอ้ายิงจากใต้ท้องนี่ไง โดนปืนตัวเองด้วย เป็นไงล่ะ มึงอย่ามาใกล้ขนาดนี้ดินี่ไงจ่อยิงเลยจ่อยิงเลยจ่อยิงจ่อยิงเข้าไป อีกนัดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งกระสุนหมด โอเคหลบก่อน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  อีกกระบอกหนึ่งหล่นไหนวะนู่นไงโอ้ยโอ้ยวิ่งตามหลังมา เดี๋ยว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 หิวก่อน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  โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้หนูใจเย็น freeze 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 โอ้โหไม่ทัน freeze ก่อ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 นโอเค freeze แล้วเก็บปืนมาเก็บปืนมาจ่อยิงเออยิง2 เม็ดลงไปสลบฮะสลบโอเค stun ไปหน่อย ได้จังหวะแล้วโอเคกระสุนหมดทีนี้ก็ซ้ำด้วยเจาะเกราะมาไอ้ไงไอ้ไงเข้าจุดอ่อนจุดอ่อนไปสิโอ้โหเนี่ยไม่ถึง1 นาทีบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆปืนกระบอกนี้นี่ฮะเรียบร้อยแต่ตัวยักษ์ตัวใหญ่มาจากไหนฮะถ้ารู้จุดอ่อนของมันล้มได้ง่ายๆฮะเกมนี้โอเคฮะรอบหน้าเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดของปืนกระบอกนี้กัน